ฮะ พูดจริงอะไร
พูดจริงนี่ว่าจะใบ้หวยแต่ว่าอย่าไปเชื่อมากนะครับ
บ่ดอกคัน
เออ
อืม แต่ว่า น่าจะรู้สึกว่ามันจะใช่ตัวนี้นะครับ
เด็กก็ตายนั่น
เออเนาะ
เป็นหยัง
ครับสี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ด
ครับ
เลขฝาโลงเขาตัวไหนเลขฝาโลง
ไม่รู้เลย
ตามตัวไม่รู้
เลขฝาโลงเห็นยัง
ดีไปนี่แหละยังกี่ค่อย ค่อยดูไง
อ๋อเขาดูว่าเลขฝาโลง
อืม
อายุเท่าไรคนตายไม่รู้โอ้
คนตายก็ ยี่สิบแปดเกือบสามสิบอ่ะ
โอ้มันหมานเด้อคนนี้เด้อมันหมานเด้อนายเอ้ย สี่เก้าห้าสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าครับสี่เก้า
งามครับ โอ้ยงวดที่แล้วดังไปยังหักเลยเลขตัวนี้
มันมัน
ชอบไหมต้า ชอบไหม
คน ชอบชอบชอบ
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาส่งน้องเขานะครับก็เป็นรุ่นน้องนะครับ คนที่บ้านนะครับ ก็เสียใจกับครอบครัวคนที่จากไปด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้ใครไม่ไม่มีใครอยากอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ผมมาตามตัวเลขนะครับ มาตามตัวเลขส่วนมากคนชอบเลขผมก็มาตามตัวเลขนะครับ ตัวเลข ฝาโลงน่าสนใจนะครับ ตัวเลขฝาโลงนะครับสี่เก้าห้านะครับสี่เก้าห้าเลขฝาโลงนะครับสี่เก้าห้าสี่เก้าห้าอายุนะครับ อายุของน้องเขานี่ยี่สิบแปดปีนะครับ แล้วก็วันที่เขาเสียชีวิตนี่เสียชีวิตนี่ก็คือเป็นวันดับ เห็นเขาบอกว่าเห็นหลายคนบอกว่า สิ้นอายุไขนะครับ สิ้นก็คือสิ้นสิ้นอายุไขของน้องเขานะครับ เพราะว่า น่าจะบุญทำมาแค่นี้นะครับ เพราะว่าวันวันที่เขาเสียชีวิตนี่ตรงกับวันดับนะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นวันดับวันพระนะครับ วันดับน่าจะสิ้นอายุไขของเขามาแค่นี้นะครับ ก็ในวัยอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ ยี่สิบแปด ปี นะครับ ยี่สิบแปด ปี อายุ ยี่สิบแปด เลขฝาโลงนะครับ สี่เก้าห้า นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ สี่เก้าห้า กับ สองแปด ถ้าชอบงวดนี้นะครับ